ได้ปลาอีกแล้วครับ
ฝีมือบ่เถิด
<laughs> บอ ผู้สาวสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมมาตกปลานะครับ มีน้องๆคนหนึ่ง คอมเมนต์ว่าพี่ไปตกปลาที่ทะเลหน่อย วันนี้ผมจัดเลย วันนี้ตอนนี้ผมก็อยู่ท่าเรือเฟอร์รี่เกาะพะงันนะครับผม มากับครอบครัวครับผมพ่อกับแม่ครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ กำลังจะเตรียมเบ็ดเพื่อตกปลานะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปตกปลาเลยนะครับผมนี้พ่อผมก็กำลังเตรียมเบ็ดนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เบ็ดของผมก็เสร็จแล้วนะครับผมเป็น เบ็ดหย่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปหย่อนก่อนนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว5 นาทีนะครับ ปลาก็ยังไม่ตอดครับผมแต่ว่ามันเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้ มันมีปลาอยู่นะครับ เป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมครับ นี่ครับ ทุกคนเห็นปลาไหมครับ ปลากระบอกมั้งครับมึงทรง นี่ตัวน้อยๆ เสียงดังไม่ได้ครับเดี๋ยวปลาได้ยินเดี๋ยวมันจะหนีนี่นะครับ เห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นไหม ถ้ามีแหผมหว่านเอาแล้วป่ะนี้ ทีนี้ตกแล้วนะครับ ไม่ได้ครับผมย้ายที่ครับย้ายที่ กำลังจะย้ายที่นะครับผมเมื่อกี้ มันติดแล้วครับผม ติดหินนะครับ ไม่ได้ติดปลาครับผม เดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปตกที่อื่นนะครับ สงสัยที่นี่ปลามันลึงเบ็ดนะครับ ผู้สาว ผู้สาวทุกคน คือผมตกปลาไม่ได้ครับผมเรามาจับปูแทนนะครับ นี่นะครับปู เพราะอันนี้ว่า นี่นะครับ ปูหิน นี่ครับก็เจอปลาตีนด้วย แต่ซูนมันนะ
มึงจะไปสู้มันว่าเขาว่าทาง โอ้เอาแม่งเจอ
ปลาตีนครับปลาตีน โอ้ยตกใจ <laughs> เราไปตกปลา ไม่ได้สักตัวครับผม ย้ายมา3ที่แล้วครับเดี๋ยวเรามาเดิน ทะเลเล่นนะครับทีนี้เดินว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับทีนี้ นี่นะครับ เจอแมงกะพรุนครับผม นี่นะครับแมงกะพรุน เดี๋ยวเราเดินดูเดินไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเจออะไรบ้าง แมงกะพรุนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแถวนี้ นี่เราเดินระวังระวังนะครับ นี่นะครับแมงกะพรุน
A few moments later.
นี่นะครับ ปลาที่แทงมาได้ครับไม่ได้ตกได้ครับ
เนาะว่าตกอ่ะ
ตอนแรกวันนี้นะครับพ่อผมเป็นคนแทงนะครับผม ตกไม่ได้ครับแทงเอาเลย เดินต่อไปครับผมเดินว่าจะได้อะไร
กุญแจรถจะไหน
เดินไปเดินมา เจอหอยครับผมเดี๋ยวเรามาหาหอยนะครับ นี่นะครับ เกล็ดหอยนะครับผมมันจะมีสีแดงๆนะครับ เอานี่นะครับผมเจออีกตัวแล้วมันอยู่ตรงนี้นะครับ เอา อ้าวไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่กระพนอีกแล้วครับ
เจอแมง
นี่ครับ เราจะปล่อยมันนะครับผมเพราะว่าเราไม่กินนะครับ ปล่อยนะครับ นี่ปล่อยแล้วปลาอีกแล้วครับ
เสียมือว่าเจิด
<laughs> บอ
น้องปลาปลาดูไปเจิดนี่ไหม
ปลาหลุดป่ะเอาปลาหลุด
เออ โอ้บักนี่กูแช่งปลากับตัวเก่ากู
แทงปลาหลุดครับนี่ครับทุกคน ปิงทะเลครับผม ปิงทะเลก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ
เอาบงให้หนึ่งเจิด
A few moments later.
ตอนนี้เราก็กำลังกลับนะครับผมเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงบ้านแล้วนะครับผมอาบน้ำพร้อมนอนแล้วครับผม คือปลามันไม่ค่อยมีเลยครับทุกคนมันเปลี่ยนไปเยอะมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยตั้งแต่ตอนผมเป็นเด็กนะผมตกที่ท่าเรือนะแป๊บเดียวได้ เราก็มาตกที่ท่าเรือ อีกที่หนึ่งนะก็ได้แต่ว่าพอ ผมโตขึ้นประมาณกี่ปีวะ ประมาณ 4-5 ปีนี่แหละ <laughs> มันไม่เหมือนเดิมทุกคน มันตกยากอะ ตกไม่ค่อยได้เลย จากที่ว่า ปูในทะเลมีเยอะๆมาไปวันนี้ก็ไม่เห็นไม่มีเลยน้ำก็ลงนะแต่ว่าไม่เห็นตัวปู โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้านอนแล้วครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะไปถ่ายคลิปดำน้ำนะครับถ่าย มันไม่มีอะไรหรอกผมว่าปะการังก็ไม่ค่อยมี โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ